สวัสดีครับ สวัสดีน้าแป๊ะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ปอน
เมื่อวานเพิ่งมาวันนี้มาอีกแล้วนะครับก็
ครับมาสองลำครับ
อีก 2 คันเลย อันนี้เหมือนจะเดิมแต่ไม่เดิมนะ เดี๋ยวเราไปพูดถึงกัน เริ่มจากคันนี้
ว่าเปลี่ยนอะไรบ้าง
ก่อนเลย
อันนี้เป็น MU-X Active ตัวเริ่มต้นนะฮะ
Active นะครับผม
สีขาวมุกราคาตัวรถ 1,166,000 ครับ
จริงๆ Active ก็จะสังเกตง่ายๆเนาะก็จะเป็นกระจังดำแล้วก็กระจก
มีแล้วกระจกแล้วเสาอากาศ
ใช่ไหมครับ กระจกก็จะเป็นแบบนั้นแล้วเสาอากาศแบบนี้ เพราะว่าถ้าตัวท็อปขึ้นไปเขาก็จะไม่มีเสาตรงกลางแล้ว
ใช่
กระจกก็จะเป็นแบบมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ
ครับ อันนี้ wrap สติ๊กเกอร์ด้วยครับ
ก็ คันนี้ก็เพิ่มความหล่อด้วยการ wrap สติกเกอร์ไปเลยครึ่งคัน
ขาวตัดดำ
ใช่ไหมครับ อันนี้เดี๋ยว เปลี่ยนสีอะไรในพร้อมออกเลยใช่ไหมครับ
เรียบร้อยครับ ลงเล่มเรียบร้อยครับ
ใครที่แบบอยากเปลี่ยนสีนะครับ ไม่ต้องกลัวที่จะแบบขับไปแล้วตำรวจจับ คือนี่ wrap เสร็จแล้วลงเล่มให้เรียบร้อยเป็นขาวดำ
ครับ
นี่นะครับ ก็ มาดูของแต่งกันดีกว่า เป็นล้อแท้ Lenso นะครับ 96M Lenso เป็น 9.5 เท่ากันทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ เพราะว่า
ออฟเซ็ต25ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถ้าเป็น 10 ครึ่งอ่ะล้อหลังมันจะลึกมาก บางคนอาจจะไม่ชอบลายเขาจะเหมือนเวนอม5 คล้ายๆกันเลยนะครับ
ใช่ ไปนะใช่
ก็เวลาบางคนถ้าไม่สังเกตอาจจะไม่รู้ออฟเซ็ตเขาก็จะแบบหุบนิดๆพอดีพอดี มันจะไม่เหมือนเวนอมเวนอมจะเป็นออฟศูนย์นะครับ
ครับ อ๋อ
รัดด้วยยาง Toyo ครับ SD3 265 60 18 นะครับ Japan อยู่แล้ว แล้วก็เป็นช่วงล่าง Profender นะครับ
อันนี้โหลดจัดทรงนะฮะ
P Series นะครับโหลด 1.5 ด้านหน้านะครับ ปรับ 16 ระดับมันเป็น Piggyback Sub Tank นะครับ โหลดสปริงโหลด 2 นิ้วนะครับ
หน้าลงนิ้วครึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับหลัง 2 นิ้ว
หลังลง 2นิ้ว
พอดีพอดีนะครับ เผื่อคนนั่งเผื่อสัมภาระ มันก็จะลงมาพอดีเลย
นั่งได้นะฮะ7คนไม่ติด
ใช่ครับ สบายๆ ไม่ติดเลย จบไปนะครับ คันแรกกับ Active สีขาว
ขาวมุกนะฮะ
จริงๆก็ request ได้บอกน้าแป๊ะได้นะครับ อยากได้ wrap ไม่ wrap แบบไหนก็ได้
ได้ฮะทักหาโทรหาได้ฮะจากจะไปจากฟาร์ม MU-X นะฮะ
ใช่ มาดูอีกคันหนึ่งครับกับสีเทา
คันนี้เป็น Phantom 4 Wheel ครับ
Phantom 4 Wheel 4x4 เลย
4x4 ฮะราคาค่าตัวอยู่ที่ตัวรถนะฮะ 1,651,000 บาท
ไม่มีท็อปกว่านี้แล้วใช่ไหมครับ อันนี้ท็อปสุดแล้ว
อันนี้ท็อปสุดเลยครับ
นี่นะครับก็
มีขาวมุกนั่นเองเพิ่ม 12,000 ครับ
เริ่มต้นกับตัวท็อปเลยนะครับ
ตัวท็อปเลย
ที่น้าแป๊ะใส่มาหมดแล้วชุดแต่งนี้
ใช่อันนี้ใส่สเกิร์ตของ Carto ครับ
ครับผม คันนี้เหมือนจะเดิมนะครับ แต่ว่าใส่ช่วงล่างไปแล้ว
ครับ
เป็น Profender นะครับ ดูด้านหลังก่อนก็ได้นะครับ
แต่ว่าโช้คใส่โช้คชุด Profender เนี่ยสปริงมันจะเป็นแบบไม่โหลด
ไม่โหลดก็มีครับใช่ถูกต้องครับ
ครับสปริงของเขาเลย
ก็ใครที่ไม่อยากโหลดสามารถใส่ Profender ก็ได้ แต่เป็นสปริงแบบทรงเดิมเขาเรียก standard
เล่นได้
ใช่ครับ
พอนี้สายลุยนะเนี่ย
ก็เป็น น่าจะต้องไปจัด
แต่ว่าเติมกันโคลงหน้าหน่อย
นี่นะครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดู
กันโคลงหน้าของ
โช้คก็จะเป็น
KM นะฮะ
โช้คก็จะเป็นตัวเดียวกัน Queen Series พร้อมกันโคลง KM นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ากันโคลงของเราเนี่ย ผลิตโดยโปลิงนะครับ ซึ่งมาตรฐาน
อ๋อ
มาก ๆ แน่นอน คืออันเนี้ยไม่ได้โหลดจริง
ไม่ได้โหลด
ๆ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่กันโคลงของเรามันเป็นกันโคลงแต่งนะครับ วันหนึ่งถ้าลูกค้าอยากโหลดหรืออยากยกมันสามารถปรับได้ครับ
ปรับได้
ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนกันโคลงแล้ว
ก็ช่วยช่วงล่างเลยฮะ
ในอนาคต ถูกต้องครับกันโคลงมันแข็งแรงแน่นอนอยู่แล้วของเราที่เป็นชุดแต่งใส่เข้าไปนะครับนั่น
แข็งแรง มีให้เลือกนะฮะ MU-X มีหลายรุ่นเลยนะฮะสนใจทักหาโทรหาน้าแป๊ะได้นะครับ
ใช่ครับก็
น้าแป๊ะฝากเบอร์ไว้หน่อย
ได้ครับ
0995159263 นะฮะ Line ID PAE6586 ครับ
ครับหรือจริงๆก็สามารถเจอได้ทุกช่องทางและ TikTok นะแปะก็มีแล้วนะครับเหมือนคันนี้
TikTok ก็น้าแป๊ะอีซู search เลย
<laughs> จริงๆ ทุกวันนี้ช่องทางในการซื้อขายมันเยอะมาก
เยอะ
จริงๆ ไป
เพราะว่า
ไม่ว่าจะเข้าแอปพลิเคชันไหนก็เจอ
ไม่ให้พี่บอล ออนไลน์เนี่ยสะดวกสบาย
ใช่ครับถูกต้อง
แล้วก็ได้รวดเร็วด้วย
เดี๋ยวนี้ยื่นเอกสารก็ออนไลน์ได้แล้วไม่ต้องมา
ออนไลน์เลยพอจองเสร็จก็ผ่านออนไลน์หมด
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวนี้อนุมัติง่ายผ่านไวด้วย
ใช่น้าแป๊ะจัดให้ครับ
<laughs> พร้ อมรับรถอย่างเร็วนะครับ แล้วก็ใครที่อยากได้แบบนี้ก็นะแปะก็เอามาแต่งให้ด้วยนะครับ จบเลยอ่ะ
ครับ ของน้าแป๊ะก็แต่งกับน้ากมลการยาง
ครับ ก็ ฝากไว้แล้วกันนะครับ ตัวเริ่มต้น Active นะครับ กับตัว 4x4 จริงๆ 4x4 ถ้าอยากแต่งมากกว่านี้ก็จัดให้ได้ แน่นอนว่าผมก็อยากฝากไว้เรื่องช่วงล่าง
ช่วงล่าง
มีไว้ดีกว่าครับ ดีกว่าเดิมเดิมมันก็ขับได้แหละ แต่ว่าบางทีถ้าเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินเนาะมันก็ช่วยเราไม่ได้เหมือนโช้คตัวนี้ใช้ดีแน่นอนอยู่แล้ว ปรับ 16 นะครับ ด้านหน้าหลังปรับ 8นี่นะครับ ก็ฝากไว้ใครมีอะไรก็
Profender
โทรมาถามได้นะครับ ทางร้านก็ 0819278816 นะครับ ก็ฝากไว้หรือจะติดต่อออกรถก็น้าแปะเมื่อกี้เลยกับช่องทางการติดต่อเมื่อกี้ใช่วันนี้
แปะได้ จากฟาร์ม MU-X นะฮะ ทุกช่องทางเลยฮะ TikTok Facebook ก็ถ้าเป็นพวกนั้นน้าแป๊ะอีซูนะฮะถ้า Facebook ก็สุธิรักษ์แป๊ะสาสีบรักภาษาอังกฤษ
ครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผมวันนี้ก็
พบกันไลฟ์หน้า
ไปก่อนเดี๋ยวเจอกันรอบหน้าได้ครับสวัสดีครับน้าแป๊ะขอบคุณครับ
เดี๋ยวต้องมาอีกรอบหน้าขอบคุณนะพี่บอล สวัสดีครับสวัสดีครับ